ซื้อเลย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 ซื้อมันเสเฮ้ยก็ได้กูซื้อก็ได้ไอ้โง่เอ้ยแก่ขนาดนี้มึงยังหื่นได้อีกนะเนี่ยขอตุ๊กตายางน้องเมย์หนึ่งตัวครับงำ
อะเฮ้ย
อืม
อ่า
<laughs> น่ารักน่าชัง
น่ารักพ่อมึงอ่ะ
<laughs> อุ้ยตายไว้กรีดเบื่อ เออเฮ้ย เฮ้ย
อืมมาเลยลูกพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยจะอัญเชิญอะไรวะนั่น จะเอ้ยรู้สึกถึงความสวย
อัญเชิญสมบัติเทวะ ออกมาเลยมโหรากาลูกพ่อ <laughs> เตรียมตัวตายเถอะไอ้เกพันปี
เอ้ยน้องแมวเรารักกันไม่ใช่เหรอเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้เลยนะ อาจจะเออ ฮะ
มองหน้าหาพ่อมึงเหรอกูนี่แหละมโหรากาฮะ
ฮะ
ไปกันไปเลยลูกพ่อ
ตัวอะไรอะเหรอ เออไอ้หนูนายเป็นอะไรหรือเปล่าฮะเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้ยเจ็บท้องชะมัดเลย เออเออ
งำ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 
เฮ้ยใส่หัวไปใส่หมาโง่เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยเอ้ย เอ้ยน้องเมย์น้องเมย์ช่วยพี่ด้วย
นั่นมันเจ้านายกูนี่
แค่วฉันแค่วฉัน เออ เออแค่แค่ช่วยเนี่ยแค่แค่เนี่ยอันนี้เป็นเกมฟิลนะเช
เฮ้ยแบบนี้ก็สวยสิวะ
อ๋อเฮ้ยไอ้เจ้าตัวพันเนี้ยนะอย่าเอามาใกล้ฉันเลยนะเฮ้ยฉันงอนและฉันไปดีกว่าเฮ้ยกลับไปหาอุระอุมเนะจังดีกว่าเฮ้ย